ขายที่ดินแปลงสวย คลอง 10 ถนนรังสิตนครนายก ตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ที่ดินเนื้อที่ 100 ตารางวา หน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 20 เมตร เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นส4ราคาเพียง 490,000 บาทเท่านั้น เจ้าของขายเอง รีบจองด่วนก่อนพลาดโอกาส ทำเลดี เดินทางสะดวก ใกล้ถนนหลักรังสิตนครนายกเพียง 400 เมตร แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้เซเว่น โลตัสโกเฟรช CJ ซูเปอร์มาร์เก็ต ตลาดพรที่สาร คลอง 10 ตลาดรวยทรัพย์คลอง 11 โรงเรียนสารสารวิเทศปทุมธานี โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี และองค์การเภสัชกรรม รวมถึงใกล้ทางด่วนกาญจนาภิเษกเพียง 18 กิโลเมตร บรรยากาศเงียบสงบ รายล้อมด้วยวิวทุ่งนาสวยงาม เหมาะสำหรับทำบ้านสวนพักผ่อน หรือสร้างเป็นบ้านอยู่อาศัยในอนาคต ราคาสุดคุ้ม เพียง 490,000 บาทเท่านั้น อย่าพลาดโอกาสเป็นเจ้าของที่ดินคลอง 10 รีบตัดสินใจก่อนที่ดินดีๆ แบบนี้จะหลุดมือ